เดี๋ยวอาจารย์ยังติดค้างอีกกัณฑ์หนึ่งสำหรับพวกเรานะ เรื่องของอะไรล่ะ มาสว่างไปมืดเหรอ น่าจะเป็นมาสว่างไปมืดนะ เพราะว่าถ้ามาสว่างไปมืดนี่มันเหมือนในตำราคัมภีร์เขาจะพูดถึงว่า คำว่ามาสว่างก็คือบุคคลเนี่ยในอดีตภูมิชาติของเขาน่ะ ชาติในอดีตของเขาน่ะ ที่ก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะ ชาติในอดีตของเขาอาจจะเกิดเป็นเทวดามา เป็น เคยเป็นมนุษย์สมบัติอะไรมาเนี่ย ก็คือเขาพูดถึงอย่างนี้ไง คือว่าอดีตของเขาอาจจะเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมอะไรมาก็ช่างเถอะ มาแต่ชาติภูมิที่มันดีดีดีงามน่ะ แต่เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วนี่ ก็มีหน้าตาที่ดีงาม มีรูปลักษณ์ที่ดีงาม มีการศึกษาที่ดี เกิดมาในตระกูลที่ดี มีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่บุคคลคนนี้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมาในตระกูลที่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีหน้าที่การงานที่ดี อะไรอะไรก็ดีก็ช่างเถอะ แต่ว่าเขาบอกว่า แต่ว่าเขาทำ คนคนนี้ทำทุจริต คดโกง ผิดศีลผิดธรรม ทำไม่ดีอ่ะนะ ทำชั่ว ทำเลวทรามอ่ะนะ อย่างเงี้ยท่านเขาเรียกว่ามาสว่างกับไปมืด เข้าใจไหม ก็คือพฤติกรรมในโลกในปัจจุบันมันมืดไง มืดด้วยอำนาจของอวิชชา หรือมืดด้วยความโลภหนึ่ง มืดด้วยความโกรธ มืดด้วยความหลง ความมืดของเขาจุดนี้แหละ เนี่ย ถึงเกิดการทุจริตคดโกงต่อหน้าที่การงาน ทุจริตหลอกลวงคนอื่นก็ดี เป็นมิจฉาชีพเบียดเบียนคนอื่นก็ดี อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีอ่ะ เป็นคนไม่ดีอ่ะ พูดง่ายๆ เป็นคนไม่ดี เกิดมาในชาตินี้ไม่ดี แม้แต่เกิดในตระกูลดี มั่งมี มีเงินมีทอง จะอะไรก็ช่าง แต่ว่าพฤติกรรมในปัจจุบันคือกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเขามันเป็นกายกรรมที่ไม่ดีงาม คือกายกรรมที่ผิดศีลผิดธรรม วจีกรรม วาจาที่ไม่ดีงาม วาจามีแต่ความทุจริตหลอกลวง คดโกง แสวงหาผลประโยชน์ เนี่ย ใจที่ไม่ดีงามคือใจที่เป็นภพภูมิที่ไม่ดีอ่ะนะ ใจที่มีแต่คิดวิหาวิธีการที่จะทุจริตคดโกงที่จะบังเบียดคนอื่น เนี่ย ที่จะกลั่นแกล้งคนอื่น เนี่ย อย่างเงี้ยท่านว่ามันไม่ดีไง ความไม่ดีตรงนี้ ทั้งชีวิตที่ดำเนินอย่างนี้คือเขาจะไปมืดไง มาสว่างอยู่ แต่ไปมืด มืดก็เวลาที่เขาไปมองว่าตายน่ะ เขาจะไปตกนรกหมกไหม้อย่างนั้น ไม่ แต่อาจารย์ว่าไปมืดมามืดเนี่ย ตอนที่ไปมืดก็คือการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยมันมืด มืดไปด้วยการดำเนินชีวิต มืดไปด้วยการดำเนินชีวิตน่ะ เข้าใจไหม อยู่จุดไหนก็มืด เข้าใจไหม ไม่สามารถมีแสงสว่างในจิตใจ ไปไหนเขาก็ทุกข์ ไปไหนต้องปิดบังอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เรามามองในมุมมองของเราอีกทัศนะหนึ่งก็อันเดียวกันนี่แหละ แต่อาจารย์พูดถึงว่าไปมาสว่าง ไปมืดยังไง คือพื้นฐานเรานี่ คำว่ามาสว่างนะ คือเรามีปู่ย่าตายายบอกกล่าวเล่าสอน พ่อแม่บอกกล่าวเล่าสอนในเรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีให้ เราได้คลุกคลีกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหมู่คณะ ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา การได้ศึกษาความรู้ที่ถูกต้องดีงาม พฤติกรรมที่ดีงาม การบ่มเพาะความดีงามจุดนี้มันเกิดขึ้นในจิตใจอยู่แล้วแหละ อย่างเงี้ย คือเราได้เกิดในกลุ่มที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เอาพูดง่ายๆนะ เนี่ย เหมือนเราเกิดมาในร่วมพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะ มีสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาอันเห็นชอบ สามารถแสดงความจริงอย่างเปิดเผยได้นะ อะไรที่ข้องแคลงสงสัย อะไรที่มันไม่เข้าใจ สามารถเปิดในสิ่งที่ปิดได้ หงายในสิ่งที่คว่ำได้ เนี่ย จุดไฟคือแสงสว่างให้กับเราผู้เดินทางได้ หรือว่าคำสอนครูบาอาจารย์ คำสอนพระพุทธเจ้าเราก็เหมือนบุคคลผู้ชี้ทางให้กับเราเดินว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ ปู่ย่าตายายเราก็เหมือนกัน อย่างเงี้ย คือเขาเหมือนกับบุคคลผู้จุดไฟแสงสว่างได้ ก็กำลังชี้ทางให้เราเดินได้ไง คือหลักฐานพวกนี้เรามีหมดแล้วในตัวเรา ก็แปลว่าเรามาจากพื้นฐานของศีลธรรมคุณงามความดีที่ดีงาม เกิดในพุทธศาสนา เกิดมาในความมีปัญญาในการสมเหตุสมผลนะ เกิดมาแล้วในลักษณะที่ถูกต้องดีงามอย่างนี้ คือองค์ประกอบคือมิตรก็ดี พ่อแม่ก็ดี ปู่ย่าตายายก็ดี สิ่งแวดล้อมก็ดี สังคมก็ดี อย่างเงี้ย อาจารย์ถือว่าเราเกิดมาสว่างไง เข้าใจไหม เกิดมาสว่างอ่ะ เกิดมาสว่างอ่ะ สว่างด้วยปัญญา สว่างด้วยสติ สว่างด้วยสมาธิ สว่างด้วยปัญญา สว่าง สว่างคือตัวปัญญาเนี่ย เข้าใจไหม มันมาสว่างไง เข้าใจไหม อย่างเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ยคำว่าไปมืด อย่างนี้อาจารย์ว่ามาสว่างแล้วนะ อย่างพวกเราเนี่ยอาจารย์ว่ามาสว่างแล้ว เพราะว่าเกิดมาร่วมศาสนาแล้ว เข้าใจไหม อยู่ที่เราจะแสวงหาละที คำว่าไปมืดอะคืออะไร เนี่ย คำว่าไปมืดเริ่มตั้งจากอะไรล่ะ จากอะไรล่ะ อย่างพระสงฆ์ ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเรา เวลาเหนื่อยหนักกับการดำเนินชีวิตแล้ว อุ้ย เข้ามาบวชในพุทธศาสนา คิดว่าบวชเข้ามาจะทำการพิจารณาละปล่อยวาง เกิดนำการดำเนินชีวิตในโลกในสังคม มีแต่การแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน มีแต่ความทุกข์ยากลำบากใจ เนี่ย มันมีแต่เรื่องของกิเลสตัณหา ต้องเอาตามกิเลสตัณหาคนอื่นมั่ง ตามกิเลสตัณหาตนเองมั่ง กิเลสตัณหาตนเองก็เหนื่อยหนักพอแล้ว ยังจะเอาตามกิเลสตัณหาคนอื่น แค่ปากตัวเองก็เหนื่อยพอแล้ว ต้องเอาตามปากคนอื่นอีก เห็นไหม การดำเนินชีวิตอย่างนี้ เมื่อเขามองเห็นนะว่ามีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยาก มีแต่ความลำบาก มีแต่ความเดือด มีแต่ความร้อน มีแต่ความไม่สบายกาย มีแต่ความไม่สบายใจ มีแต่ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มีแต่ความเสียดแทงซึ่งกันและกันด้วยปากด้วยหอก คือคำพูด คือวาจา อย่างนั้น เนี่ย เมื่อเขามองเห็นจากจุดนั้นแล้วนะ ก็แปลว่าเขามาจากมุมมองที่ถูกต้องไง ถ้าพูดถึงนะ มุมมองที่ถูกต้องไงว่า เออ การดำเนินชีวิตมันทุกข์จริงเลย เห็นไหม ทีนี้เมื่อเขาบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วนี่ เนี่ย เมื่อบวชเข้ามา เขากลับไม่ไปมองเห็นโทษภัยในจุดนั้น เมื่อบวชเข้ามาปุ๊บเขากลับอาศัยผ้ากาสาวพัสตร์อย่างหนึ่ง นี่คือไอ้ขออาจารย์ขอพูดถึงความเป็นพระก่อนนะกันนะเนี่ย เมื่อบวชเข้ามาในพุทธศาสนาอาศัยผ้ากาสาวพัสตร์เป็นเครื่องมือแล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหม ทีนี้แสวงหาผลประโยชน์ เนี่ยเหมือนที่อาจารย์ว่าเนี่ยเราก็ไปขายบุญมั่งเนี่ยให้ญาติโยมซื้อบุญมั่งเนี่ย หากฐินหาผ้าป่ามาสร้างวัดวาอารามให้ใหญ่โตแล้วก็บอกว่ามาสร้างวาสนาอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่กำลังหากิเลสตัณหาคือกำลังมีความพอใจภูมิใจในวัดวาอารามเรียกว่าของตัวเองนั่นแหละให้มันเจริญงดงามขึ้นมาแต่ก็ใช้วาสนานั่นแหละ ใช้กิเลสตัณหานี่แหละเป็นตัวล่อกันไงถ้าพูดถึงนะเนี่ยเขาไม่เข็ดหลาบกับความทุกข์ไม่เข็ดหลาบกับหนี้สินไม่เข็ดหลาบกับกิเลสตัณหาเขาไม่เข็ดหลาบอ่ะ ทั้งที่ความเห็นคือทิฏฐิเขามาถูกต้องแล้วนะว่ามันการใช้ชีวิตมันเหนื่อยหนักลำบากตลอดทั้งปู่ย่าตายายสอนเรื่องบุญบาปอะไร มาถูกต้องแล้วนะบรรพบุรุษ นักปราชญ์เขาสอนมาแต่ตัวเองมาพลิกเอาตรงที่ว่า มันมีช่องโอกาสไงใส่ผ้ากาสาพัดมา ก็เหมือนญาติโยมไหม ถ้าเป็นญาติโยมก็อยากได้มีบ้านหลังโตๆใช่ไหมล่ะอยากมีรถคันใหญ่ๆขับใช่ไหมล่ะอยากให้เกิดการยอมรับในหน้าตาสังคมใช่ไหมล่ะ นี่ก็เหมือนกันมันพลิกกลับไงพลิกกลับมาบวชแล้วทีนี้ทำไง ผ้ากาสาวพัดนี่ไง ทำซองผ้าป่าไงแจกซองผ้าป่าไงเนี่ย เห็นไหมเริ่มหาญาติโยมต้องหาลูกศิษย์ลูกหาหาเงินแต่เขาก็จะบอกว่าเขาสร้างนี่เขาไม่เอาหรอกสร้างให้พุทธศาสนาทำศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อาจารย์ก็บอกมันจะต่างอะไรญาติโยมพ่อแม่เขาก็สร้างไว้ให้ลูกนั่นแหละ แต่ก็สร้างบ้านหลังโตๆมีบ้านเรือนหลังโตๆมีที่เยอะๆมีเงินเยอะๆมีธุรกิจใหญ่โตเนี่ยมีอำนาจมีอิทธิพลก็เพื่ออะไร ก็ตัวเขาเองและลูกนั่นแหละในความเป็นไปอย่างนี้ในการดำเนินชีวิตไอ้นี่เหมือนกันไงพอบวชเข้ามาแล้วช่องทางมันเยอะไง เพราะว่าเขาอาศัยศรัทธาจากญาติโยมเหมือนปัจจุบันที่อาจารย์มาเห็นไหม ขายบุญกันเพื่อที่ไปเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ถวายเงินมากก็เป็นเทวดาชั้นที่มันสูงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยญาติโยมก็เป็นโรคจิต โรคจิตพอกันนั่นแหละ เนี่ย มันผีเน่ากับโลงผุมันก็พอๆกันนั่นแหละมันคือลักษณะอันเดียวกันหมดแหละเนี่ยเราต้องมองอย่างนี้ ถ้ามันจะไหลรวมกันได้มันก็เหมือนใครไม่ได้หนีกันเท่าไหร่หรอก เราต้องมองอย่างนี้ นะครับว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกันนะ อันเดียวกันหมด นี่ก็เหมือนกันเนี่ย พอบวชเข้ามาก็แสวงหาผลประโยชน์ละทีนี้ บางองค์ยังไม่เท่าไหร่เลยปั๊มพระขายแล้ว ยกตนเองมาเป็นอริยะแล้ว หาเงินหาทอง ญาติโยมก็โชดชูกันขึ้นมา ปั๊มเหรียญขายแล้ว เป็นพุทธพาณิชย์ไปอย่างนั้นไง อย่างนี้อาจารย์ถือว่าไปมืดแล้วทีนี้ ไปมืดแล้วนี่ กำลังมืด มืดเลยแล้วนี่ เห็นไหม มืดเลย มืดเลย มืด ไม่ใช่มืดธรรมดา มืดมืด แต่ทีเนี้ยมันไปแล้วอย่างนี้ไง อย่างนี้ไปแล้วไง เห็นไหม บวชมาก็แสวงหาผลประโยชน์แล้วทีนี้ นี่เห็นไหม อาจารย์ก็เห็นเกลื่อนกลเลยนี่ วัดวัดหนึ่งราคากี่ล้าน กุฏิสร้างไว้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เปลืองเงินญาติโยมเฉยๆ ก็เห่อไปตามไว้อวดหมู่คณะนั่นแหละ พูดกันตามหลักๆ อย่าพากันปฏิเสธกิเลสนะ อาจารย์ไม่ชอบเลยกับการปฏิเสธกิเลสนะ มันต้องรู้ว่ามีกิเลสสิ มันเหมือนคนรู้ว่าตัวเองมีโรคสิ ถ้ารู้ว่าตัวเองมีโรคมันถึงจะรักษาโรคได้ไง ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีกิเลสสิ ไม่ใช่ครูอาจารย์พูดอะไร มันไม่ถูกกิเลสตัวเองก็ครูอาจารย์เป็นมารของมันซะ ทำไมไม่มองว่าตัวเองเป็นมารของตัวเองซะมั่ง กิเลสตนเองเป็นมารในการหลุดพ้นเนี่ย เห็นไหม คำสอนพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่ไม่ใช่หรือ ลาภสักการะมันเป็นโทษภัยขนาดไหน ขัดขวางต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานขนาดไหน แล้วลาภสักการะมันเรื่องของโลกโลกทั้งนั้นเลยไง เข้าใจไหม นี่ เราไม่มองเลย พระพุทธเจ้าท่านถึงเรียกว่าอมนุษย์จับไว้ อมนุษย์จับไว้ ถ้าเราเรียกว่าอมนุษย์จับไว้ พวกเราก็โอ้ยไม่ชอบไม่พอใจ คิดว่าผีสาง ภพภูมิเทวดาเนี่ยจับไว้ ความยินดีความกำหนัดความพอใจจับไว้ กิเลสตัณหาจับไว้ มารนั่นแหละ เนี่ย เทพบุตรมารน่ะเป็นยังไง เทพธิดามารเป็นไง ธิดามารก็ดี เทพบุตรมารก็ดี นี่ก็ตรงนี้แหละ อมนุษย์เนี่ยจับไว้น่ะ กามคุณห้าเนี่ยจับคุณไว้อ่ะ นี่ พวกเราต้องมาพิจารณาอย่างนี้ อย่างนี้อาจารย์ว่ามันไปมืดแล้วไง บวชมาเห็นไหมเกลื่อนกลเลย อาศัยผ้ากาสาพัด บวชมาไปหานาคปรกเอาก็มี ได้เงินมาเก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ส่งลูกเรียนก็มี บางคนเก็บเงินไว้ไว้ซื้อรถก็มี เก็บเงินไว้ไว้ส่งลูกส่งหลานก็มี เก็บเงินไว้ไว้ซื้อนาก็มี ซื้อเรือกสวนไร่นาก็มี นี่มันไปมั่วแล้วไง มันไปมั่วแล้วไง มันมั่วแล้วไง นี่แหละ อาจารย์ว่ามันมืด มืดแล้ว มืดแล้ว แล้วทีนี้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทำอย่างนี้ มันก็สั่งสอนญาติโยมให้มืดไปด้วยไง แห่แหนกันไปเห็นไหม พูดเขาจะว่าด่ากันอีกละ ไปไหนไปไหนก็ช่างอ่ะ เอาญาติโยมแห่ไปเป็นขบวนอย่างกับหมาเดือน 12 เนี่ย มันยังไงก็ไม่รู้ อาจารย์เห็นแต่หมาเดือน 12 หรอก ไล่ติดกันกัดกันขบกันแห่กันไปเป็นขบวน อย่างแมงวันตอมขี้นี่ แมลงวันตอมหมาเน่า อันนี้เหมือนกันนะ เห็นอาจารย์เห็น ครูบาอาจารย์ ไปไหนมาไหนแห่กันเอารถแห่กันมาแห่กันไปแห่กันมาเปลืองน้ำมันรถเสียเวลา เหมือนหมาเดือน12อาจารย์มองแค่นี้แหละมันเหมือนหมาเดือน12ไม่ใช่กิจของสงฆ์ ที่แห่กันไปทำไม แห่มาดูวัดแห่ไปโน่นแห่ไปนี่โอ้ มีเวลาว่างไปนั่งดูตัวเองดีกว่าไร้สาระมาก นี่อาจารย์ว่ามันอย่างนี้ไง หาประโยชน์อะไรได้ ญาติโยมก็เหมือนกัน ซาลาเปาไส้ดำอ่ะมันมีอะไรอ่ะใส่ชุดขาวแต่ใจมันเป็นยังไงอ่ะ เข้ามาวัดก็เดินนวยนาดไปเดินนวยนาดมาแค่นั้น มันเหมือนนกกระยางแค่นั้นเนี่ยมันไร้สาระ ลองพิจารณาตัวเราเองดูสิ กลไกการเรียนรู้มันน่าจะเห็นอยู่ที่ตัวเราแล้วนะ เพราะมันต้องมีปัญญาแล้วล่ะ เพราะทุกวันนี้ศาสนาเสื่อมเสื่อมมันก็ประกอบกันหมดศาสนาไม่เสื่อมหรอก คำสอนก็ไม่เสื่อมหรอก มันเสื่อมอยู่ที่คนบุคคลไงทำให้เสื่อมอ่ะ บุคคลไงทำให้เสื่อมอ่ะทั้งญาติโยมทั้งพระนะพอกันนั่นแหละ โยมเนี่ยมาบวชเป็นพระเนี่ย พระเนี่ยมันก็จิตใจเป็นโยมอยู่มันก็อย่างนี้แหละทุกวันนี้ก็เลยเกิดกลกับ เรื่องพวกนี้ไงอาจารย์ก็เลยว่ามันมืดหมดแล้วไงทุกวันนี้ พูดไปก็แค่นั้นเนี่ยก็พูดไปพูดไปเหมือนกันนั่นแหละ มันก็เลยแค่นั้นไงมันไม่มีอะไรหรอก กลไกมันอยู่แค่นี้เองแหละ ทีนี้หาหลักฐานสวรรค์ก็จะพูดกันนู่นแหละ ตายไปนู่นแหละเหมือนกันหมดแหละความสำเร็จเอาตอนตายเหมือนรอซื้อหวยนั่นแหละ รอมันถูกวันที่16นั่นแหละถูก วันที่1เลยถูก อันนี้เหมือนกันนะตายนู่นแหละความตายของเราก็เหมือนกับวัน16กับวันที่1อะ แต่ใน16กับวันที่1เนี่ยมันรู้นะว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ตายไปมันไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ตกนรกหมกไหมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปเป็นเปรตเยอะแยะเกินคน ไอ้พวกเราคิดว่าโอ้พระอริยะอริยะนั่นแหละ <laughs> ไปเป็นเปรตเยอะแยะเกินคนไปหาเปรตกินเสลด เรารู้ได้ยังไงล่ะเรารู้จริงไหม ขนาดภพชาติในปัจจุบันเรายังไม่รู้เลยเรารู้ได้ไง ว่าพระครูบาอาจารย์เหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้ที่เราเรียกว่าเป็นอริยะอริยะ มันแค่ฉาบหน้าแต่ภายนอกอะ รู้ไหมเป็นเปรตมันเป็นยังไงทำไมท่านถึงว่า เปรตกินเสลดท่านรู้ไหม เปรตกินเสลดเพราะอะไรท่านรู้ไหม ทำไมเปรตพวกนี้ถึงกินเสลดท่านรู้ไหม เพราะเปรตพวกนี้เอาธรรมะพระพุทธเจ้าไปแสวงหาผลประโยชน์นี่ไงที่กำลังพูดอยู่นี่ไง เสลดคือคำพูดนี่พูดถึงอะคำพูดเนี่ยกินเสลดเนี่ย กินทุกอย่างจากความทุจริตของตัวเองคือคำพูดนี่ไงกินวัด กินกุฏิกินศาลา กินเสนาสนะ กินปัจจัยบริโภคสี่ก็ใช้คำพูดคำพูดนี่แหละมาจากเสลดนี่เสลดนี่แหละเปรตพวกนี้ท่านรู้ไหมท่านเห็นกันจริงๆไหมแค่นั้นแหละ เพราะการพูดแต่เปรตนู่นเปรตนี่โอ้ดูเปรตของตัวเองสิ กินเสลดไงเสลดก็คือคำพูดของตัวเองนี่แหละ พูดมาด้วยความทุจริตคดโกงอ่ะ พากันเห็นจริงๆไหมล่ะเปรต แค่ใจตัวเองยังไม่เห็นจะไปเห็นเปรตนะ เปรตเนี่ยมันอยู่ที่ใจ ท่านว่าตาหนึ่งตาคืออะไร ตาทางจักษุธรรมดาหนึ่งตาเนื้อ สองตาพวกตาทิพย์ สามคือธรรมจักษุคือตาปัญญา ตัวตาปัญญาเนี่ยมันมองเห็นทะลุหมดเลย ทั้งสองตาน่ะ เห็นไหม แต่พวกเราแค่ตาเนื้อๆนี่ก็ยังไม่เห็น ตาใจของเรามันยังไม่เปิด ที่จะไปเห็นหรือเกิดการยอมรับสิ่งนี้ดอก แต่ถ้าพอพูดความจริงให้ฟังแล้ว โอ้ ไม่เคยยังอยากฟัง ไม่กล้ายอมรับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ย เหมือนคนป้องกันแผลตัวเองจะไปโดนอะไรเกี่ยวเนี่ย มันเหมือนพวกวัวสันหลังหวะเนี่ย หรือพวกกินปูนร้อนท้องไปอย่างนั้นแหละ เหมือนพวกทำความผิดแล้วเห็นตำรวจแค่นั้นแหละ นะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปอย่างนั้น ไอ้นี่เหมือนกัน ลองพูดให้ฟังที่ว่านี่ สิ่งที่พวกท่านพากันคุยแสวงหาผลประโยชน์อย่างเงี้ย หาเงินมาสร้างวัดวาอารามที่บอกว่าสร้างวาสนา วาสนา พวกนี้มันกินมาจากขี้ปากท่านนะ ไอ้ขี้ปากท่านทำให้ท่านเป็นเปรต เปรตอย่างพวกท่านนี่นะ ก็กินน้ำลายตัวเองเนี่ย กินมูตร กินคูถของตัวเองนี่แหละ เห็นไหมนี่ กินอย่างนี้ อย่างนี้ ท่านรู้จักเปรตกันไหม เปรตกันไหม เปรตในปัจจุบันท่านมองเข้าไปในจิตใจพวกท่านเห็นไหม บอกงี้ท่านว่ามันเป็นยังไง โอ้ย ไม่กล้ายอมรับ ไม่ยอมรับหรอก เดี๋ยวหาว่าเราขัดขวางการทำบุญอีก บ้าๆ บวมๆ ก็เห็นไหมในปัจจุบันขณะนี้ มีข่าวออกในโทรทัศน์ทีวี โทรทัศน์ตู้เย็น พัดลม สเตอริโอ อะไรพวกนี้อยู่ เห็นไหมล่ะ มีแต่พวกเปรตพวกนั้นเนี่ย กินอะไรท่านมองดูสิ กินน้ำลาย น้ำลายคือคำพูด กินเสมหะ หาดูดกินเสมหะ กินเสลด เปรตพวกนี้ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม มันไม่อิ่ม เปรตพวกนี้ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม เนี่ย อาจารย์ชอบพูดมันฝนตกขี้หมูไหล คนจัญไรมาพบกันเนี่ย ผีเน่ากับโลงผุมันพอๆ กันน่ะ เห็นไหมล่ะ พวกรอซื้อหวยรอหวังถูกหวย ไปเป็นเทวดาชั้นไหนอะ เห็นไหมล่ะ เราต้องมามองสิ เพราะอะไร แค่ว่าเอาความงามภายนอกไปหลอกล่อมันก็ตายแล้ว ความรู้ไม่ได้ช่วยให้คนฉลาดขึ้นเลย เพราะเขาหาหลักฐานคำว่าสวรรค์นรกในใจไม่เจอไง ดีไม่ดีพวกที่ยิ่งมีเงินมีทอง ยิ่งมียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆ ยิ่งทุจริตคดโกงแล้วอะ เอาเงินมา มันเหมือนยังไงอะ เหมือนเอาเงินไปซื้อปกปิดความผิดของตัวเองอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> มันเป็นนิสัยความเคยชินไง ใช้อำนาจใช้เงินตราก็ปกปิดความผิดตัวเองได้ มันปิดไม่ได้หรอก โลกเขาอาจจะปิดได้ กฎหมายอาจจะปิด เราเรียกว่าปิดได้ ที่ว่าไม่ผิดได้ แต่ในตัวใจเรารู้อยู่ว่าผิดถูกอย่างไร มันย่อมรู้อยู่ ส่วนมากที่ไปเสียเงิน เสียเงินซื้อสวรรค์จริงๆ ก็มีความผิดเยอะ ก็จะเอาเงินพวกนี้ปกปิดความผิดตัวเองเหมือนกันนะ ก็โลกสังคมปัจจุบันมันเป็นยังไงอะ มีอำนาจมีอิทธิพลหน่อย ผิดยังไงก็ช่างอะ แค่นั้นเอง เราต้องมองจากแต่ว่าหลักของธรรมมันมาจากใจไง เขาแสวงหาหลักฐานที่ใจไงเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าดำเนินมาอย่างนี้นะมันผิดพลาดหมดแหละอาจารย์ถือว่า มาสว่างอะภูมิฐานในการเกิดร่วมพุทธศาสนาเราดีปู่ย่าตายายสอนเรื่องศีลธรรมคุณงามความดีดีอะแต่มาถึงจุดหนึ่งมันอยู่ในสังคมมิตร เนี่ยจะมีความแปรเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปทางกิเลสตัณหาเหมือนพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่ว่านี่ ก็ใช้คำพูดเอาสวรรค์ไปหาขายกับญาติโยม เห็นไหมล่ะปั๊มซองแจกซองอ่ะ มันผิดจารีตประเพณีไง ผิดศีลผิดธรรมไงเห็นใจไหม นี่แหละเขาเรียกว่าเปรตอ่ะพวกเราไม่เข้าใจอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้พวกเราฟังยังไง แต่ถ้าอธิบายอย่างนี้มันพอมีเหตุมีผลคนมีปัญญาวิญญูชน ควรที่จะพิจารณาเห็นมันได้ไงแต่ถ้าคนไม่มีปัญญาก็พิจารณาไม่เห็นหรอกไม่อยากฟังนะ เพราะว่าตัวเองทำอยู่อ่ะ มันเหมือนคนเป็นไข้คนเป็นโรคอยู่มาชี้บอกว่าคุณเป็นโรคอย่างเงี้ยไม่พอใจด้วยซ้ำไปนะ มันว่า มันชั่วมันไม่ดีบอกว่าเองชั่วนะเว้ยเองไม่ดีนะมันโกรธให้เราอีก โกรธเพราะอะไรโกรธเพราะว่าเราไปบอกว่ามันชั่ว มันว่าเราชั่วเพราะไปบอกว่ามันชั่ว เข้าใจไหมแต่มันไม่เคยเห็นว่ามันชั่วเพราะมันชั่ว มันไม่เห็นเนี่ย พอเราไปบอกว่ามึงชั่วนะเว้ยมันโกรธให้เราไอ้นี่เหมือนกันก็บอกว่ามึงเป็นเปรตนะเว้ยเพราะอะไรอ่ะ เองเคยรู้จักคำว่าเปรตเปรตกินเสลดไหมหาดูดเสลดกินอ่ะเห็นไหมหากินน้ำเสลดเสมหะ หรือว่าของมูดของคูด ของคาวอ่ะรู้ไหม ก็บอกรู้รู้ที่ไหนรู้ที่ใจตัวเองที่ตัวเองเป็นหรือว่ารู้ที่ไหน มันรู้แต่ในตำราเห็นแต่เขาพูดกันแต่เปรตจริงๆรู้ไหมไม่รู้อ่ะรู้แต่ในตำรา ก็เหมือนกันไง ก็บอกก็เองเนี่ยเป็นเปรตเนี่ยวิ่งไปจังหวัดนั้นทีจังหวัดนี้ทีเนี่ยเอาบุญไปขายเอาคำพูดไปขายหากินเอาคำพูดเอาผ้ากาสาวพัดไปหาเงินหาทอง เห็นไหม ยังเห็นไหมแต่เปรตในตัวเองอ่ะบอกมันอย่างนี้ฮะ มันก็เหมือนว่าเฮ้ยมึงชั่วจังเลยไอ้ห่านี่ชั่วจังเลยมึงอ่ะ ทำไมไปหลอกลวงชั่วจังเลยมึงอ่ะ ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นชั่วจังเลยไปปล้นจี้คนอื่นมันโกรธอ่ะ หาว่ามันชั่วทั้งที่มันชั่ว นี่ก็เหมือนกันบอกว่ามึงเป็นเปรตนะเนี่ยมึงเป็นเปรตนะเนี่ย หลอกลวงคนอื่นกินอาศัยผ้ากาสาวพัดแสวงหาผลประโยชน์เองเป็นเปรตนะเนี่ยเว้ยนี่เปรตกินน้ำเสมหะนะเนี่ยกินของคูดขีด ของสกปรกนะเนี่ย ก็ใช้ปากไงแสวงหาลาภสักการะปากไงแสวงหายศถาบรรดาศักดิ์ปากนี่ไงปากปากปากนี่แหละ เสลดมันอยู่ในปากออกมาจากปากอ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหม ถ้าบอกมันอย่างนี้มันโกรธเพราะอะไร มันหาว่านี่มันสร้างวาสนาขัดขวางพวกเราเป็นมารมันอีก มารก็มารของกิเลสมันนั่นแหละช่างหัวมันเถอะนะ พวกนี้บอกแล้วก็แค่นั้นแหละมันมืด <laughs> ก็มืดจนก็มืดไปก็ได้ไงมันมืดเนี่ย ก็กำลังพูดถึงความมืดที่เป็นไปอยู่ในความมืดนี่ไง เนี่ย มาสว่างก็พอมามันจะพอถูกต้องอยู่หรอก ก็บวชเข้ามา ชั่วเลย ไม่ชั่วธรรมดาชั่วชั่ว หายศถาบรรดาศักดิ์ หาลูกศิษย์ลูกหา หาเงินหาทอง หาชื่อเสียงเกียรติยศ โดยอาศัยผ้ากาสาวพัสตร์เป็นเครื่องมือ อีกพวกหนึ่งก็อาศัยคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ เป็นเครื่องมือแสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเขาเอง ให้กับหมู่คณะพวกพ้อง ถาดทองคำคือคำสอนที่ถูกต้องดีงาม ใส่ขี้ให้หมากิน คือเอาคำบอกคำสอนพระพุทธเจ้าไปแสวงหาผลประโยชน์ หาชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับตัวเอง ก็เหมือนที่ว่านั่นแหละนะ นี่คืออีกจุดหนึ่งแล้วกัน ฝากให้เราไปพิจารณาดู พิจารณาไตร่ตรองให้มันเห็นแล้วกันนะ อ่ะ พอแล้ววันนี้เรา